เริ่มต้นข่าวแรกมาดูกรณีนี้ครับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางหลังปรากฏภาพรูปปั้นคล้ายกับพญาครุฑที่มีอวัยวะเพศชายจนถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมนะครับล่าสุดทางวัดออกมายืนยันว่านี่เป็นศิลปะร่วมสมัยตามความเชื่อของคนโบราณครับ นางสาวรัตนาวงเรือนกรรมการวัดในฐานะประชาสัมพันธ์ของวัดนะครับบอกว่าจากที่โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์รูปปั้นพญาปุริสาททั้งสองตนที่ตั้งอยู่ภายในวัดดอยพระยานยืนยันว่าเป็นการก่อสร้างศิลปะร่วมสมัยมอญพม่าล้านนาและผสมผสานทางยุโรปเป็นไปตามความเชื่อของคนโบราณเป็นการป้องกันภูตผีปีศาจ หลังจากมีกระแสในโซเชียลชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้าใจเนื่องจากเข้าใจนะครับว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยเท่านั้นเองส่วนของเจ้าอาวาสวัดก็ทราบเรื่องแล้วเหมือนกันเจตนาที่จะก่อสร้างรูปปั้นพญาปุริสาทการก่อสร้างศิลปะแบบผสมผสานมีเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นหรือว่าจะทำให้ไม่เหมาะสมแต่อย่างใดครับ